เมื่อคนคนหนึ่งต้องสูญเสียภรรยาและถูกตัดสินให้ผิดในสิ่งที่ตนเองไม่ได้ทำ เมื่อมีโอกาสเขาจึงต้องพิสูจน์ตัวเองและตามหาความจริงให้ได้ สวัสดีครับกับผมนายขี้เมาเล่าหนัง วันนี้ผมจะมาสปอยหนังที่มีชื่อเรื่องว่า The Fugitive ขึ้นทำเนียบจับตาย ให้ฟังนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยนะครับ หนังเปิดมาที่บ้านหลังหนึ่งเพิ่งมีคดีฆาตกรรม เจ้าหน้าที่เคลลี่และเจ้าหน้าที่โรเซตติกำลังนำตัวชายผู้หนึ่งไปที่โรงพักเพื่อสอบสวน ชายคนนี้ก็คือหมอริชาร์ดแคมเบลศัลยแพทย์หลอดเลือดของโรงพยาบาลชิคาโกเมโมเรียล ตอนนี้ยังไม่ชี้ชัดว่าเขาสังหารภรรยาตนเองหรือไม่ เธอเสียชีวิตก่อนเที่ยงคืนเล็กน้อย หลังจากโทรไปขอความช่วยเหลือจากตำรวจ ก่อนหน้านี้ริชาร์ดและเฮเลนภรรยาของเขาอยู่ในงานการกุศลที่จัดขึ้นเพื่อระดมทุนวิจัยในเด็ก หมอชาลีเอากุญแจรถมาคืนหลังจากที่ขอยืมไปธุระริชาร์ดทักทายคนเกือบทั้งงาน ก่อนที่จะขับรถกลับบ้านพร้อมกับเฮเลน มีโทรศัพท์จากโรงพยาบาลให้เขาช่วยไปทำการผ่าตัดเคสหนึ่ง เพราะทางโรงพยาบาลไม่สามารถติดต่อหมอเลนได้ เฮเลนบอกว่าเธอจะรอเขาที่บ้าน ริชาร์ดจึงไปส่งเฮเลนที่บ้านก่อน แล้วจะกลับมาหลังจากผ่าตัดเสร็จ เคสผ่าตัดคนไข้อายุ 58 เพิ่งผ่าตัดถุงน้ำดีมา และมีภาวะเลือดไม่แข็งตัว เมื่อทำการผ่าตัดจนเสร็จ ริชาร์ดกลับมาถึงบ้าน มีชายแปลกหน้าคนหนึ่งอยู่ในบ้านของเขา จึงเกิดการต่อสู้กัน ชายคนนั้นหนีไปได้ แต่ก็รู้ว่าชายคนนั้นใส่แขนเทียม เขาขึ้นไปดูเฮเลน เธอมีแผลที่ศีรษะและถูกยิง ริชาร์ดพยายามช่วยเธอเต็มที่ แต่ก็ไม่สามารถจะรั้งชีวิตของเธอเอาไว้ได้ เขากอดร่างของเธอด้วยความเสียใจ บนโรงพัก ตอนแรกเคลลี่และโรเซตติก็สอบสวนแบบสุภาพ แต่พอมีผลสรุปหลักฐานถึงพยานวัตถุแวดล้อม ทั้งรอยนิ้วมือ ไม่มีร่องรอยการงัดแงะในบ้าน ไม่มีทรัพย์สินสูญหาย เศษเนื้อที่เล็บของคนตายก็เป็นของริชาร์ด รอยนิ้วมือที่ปืน อีกทั้งเฮเลนมีฐานะที่ดีกว่า จนถึงผู้รับผลประโยชน์จากประกันชีวิตก็คือริชาร์ด ท่าทีของทั้งคู่ก็เปลี่ยนไป พยานแวดล้อมทุกอย่าง ชี้ไปที่ริชาร์ดเป็นคนฆ่าภรรยาของเขา ริชาร์ดโกรธและเสียใจมากที่เคลลี่และโรเซตติไม่สนใจฟังเรื่องชายบุกรุกแขนด้วนที่เขาบอก แต่กลับคิดว่าเขาคือฆาตกร ด้วยหลักฐานที่แน่นศาลพิพากษาให้ได้รับโทษประหารชีวิตด้วยการฉีดยา และให้นำตัวไปฝากขังที่เรือนจำอิลลินอยส์เพื่อรอวันที่อัยการจะกำหนดวันประหาร ถึงวันเคลื่อนย้ายนักโทษ มีนักโทษ 4 คน คือริชาร์ด คาสัน คาทิดา และโคปแลนด์ มีผู้คุม2คนคือสตีเวนและเดวิด เมื่อออกเดินทางได้สักพัก คาสันก็ชักและมีน้ำลายฟูมปาก ผู้คุมเดวิดเข้ามาดู คาสันใช้แปรงสีฟันที่ลับจนแหลม แทงท้องของเดวิดจนเขาล้มลง ผู้คุมสตีเวนยิงคาสันตาย คาทิด้าเข้าแย่งปืน ปืนลั่นไปถูกคนขับ รถจึงเสียหลักตกข้างทางและพลิกคว่ำหลายตลบ หลังเหตุการณ์สงบ สตีเวนเรียกริชาร์ดให้มาช่วยดูเดวิด เพราะเขารู้ว่าริชาร์ดเป็นหมอ ริชาร์ดจะช่วย แต่มือเขาใส่กุญแจอยู่ สตีเวนจึงโยนกุญแจมาให้ เมื่อริชาร์ดไขเสร็จ เขาก็โยนกุญแจไปทางโคปแลนด์ มีเสียงหวูดรถไฟดังลั่น เพราะรถบัสตกอยู่บนรางรถไฟ และรถไฟกำลังมา สตีเวนและโคปแลนด์รีบเอาตัวรอดออกจากรถ ริชาร์ดพยายามอุ้มเดวิดโยนออกไปก่อน และเขาก็ออกมาได้ก่อนที่รถไฟจะพุ่งเข้าชนอย่างแรงจนตกราง เนื่องจากเป็นขบวนสินค้าและน้ำมันจึงเกิดไฟไหม้ โคปแลนด์มาไขกุญแจล็อกข้อเท้าให้ริชาร์ด แล้วทั้งคู่ก็แยกกันหลบหนี ริชาร์ดได้รับบาดเจ็บเขาหนีไปทางริมน้ำ เจ้าหน้าที่ตรวจการกระทรวงยุติธรรมนำโดยซามูเอลหรือแซมมาถึงที่เกิดเหตุ พบนายอำเภอโรลินที่กำลังฟังสตีเวนโม้เหตุการณ์ที่ตัวเองเป็นคนช่วยคนอื่นๆ จนตัวเองเกือบเอาชีวิตไม่รอด โรลินสรุปเหตุการณ์ว่าไม่น่าจะมีใครรอด แต่แซมยังไม่ปักใจ เขาเสนอให้ตั้งด่าน แต่โรลินไม่เห็นด้วย มันดูไร้ค่า เพราะนักโทษตายหมดแล้ว แซมขอรับโอนคดี โรลินถามถึงการใช้สิทธิ์ในการโอน แซมจึงโชว์หนังสือจากผู้ว่ารัฐอิลลินอยส์ลูกน้องแซมเอาโซ่ตรวนที่หล่นอยู่มาให้ดูต่อหน้าโรลินและสตีเวนทำให้สตีเวนเปลี่ยนคำให้การว่าอาจจะมีนักโทษรอดชีวิตและหลบหนีไป คราวนี้แซมจึงเป็นฝ่ายสั่งการพวกนายอำเภอให้ตั้งด่านตามที่เขาบอกริชาร์ดหนีมาถึงในเมือง เขาขโมยชุดของช่างยกรถมาเปลี่ยนกับชุดนักโทษของเขา มีคนพบผู้รอดชีวิตในที่เกิดเหตุก็คือเดวิด พวกเขาส่งไปโรงพยาบาลแฮร์ริส ริชาร์ดก็มาที่นี่เช่นกัน เขาปลอมเป็นเด็กยกของแล้วเข้าไปในโรงพยาบาล แอบเข้าไปในห้องพักผู้ป่วย ริชาร์ดเย็บแผลให้กับตัวเอง จัดการโกนหนวดเครา ขโมยกินข้าวของคนป่วย จอห์นสันผู้ป่วยก็ได้แต่มองตาปริบๆ แล้วเปลี่ยนเสื้อผ้าจนเหมือนหมอ เมื่อเดินออกมาด้านนอก สวนกับเวรเปลที่กำลังพาเดวิดเข้าห้องฉุกเฉิน เดวิดกำลังจะพูด เขาเอาหน้ากากออกซิเจนปิดปากเดวิดและบอกกับเวรเปลว่าชายคนนี้กระเพาะทะลุเพราะริชาร์ดเห็นตอนที่เดวิดโดนแทง แต่เวรเปลก็ถึงกับงง เพราะแค่เห็นหน้าก็รู้ถึงอาการริชาร์ดขโมยรถพยาบาลขับหลบหนี แซมได้รับแจ้งจากโรงพยาบาลว่าผู้คุมที่ถูกส่งตัวไป แจ้งว่าพบริชาร์ดที่นั่น และมีแจ้งเพิ่มเข้ามาว่า พบรถพยาบาลต้องสงสัยขับอยู่ในเมือง แซมและทีมจึงขึ้นเฮลิคอปเตอร์ออกตาม แซมตามมาจนพบริชาร์ดเขากำลังขับรถจะเข้าอุโมงค์ แซมสั่งนายอำเภอให้ปิดถนนปากทางออก ในอุโมงค์ริชาร์ดเห็นแซมเขาจึงจอดรถ ตำรวจก็บีบเข้ามาทั้งสองด้าน และค่อยๆเดินเข้ามา บิ๊กบอกแซมว่าที่รถไม่มีริชาร์ด แซมเป็นคนฉลาด เขาได้ยินเสียงน้ำไหล เขาเดินไปทางเสียงน้ำจนพบท่อและฝาท่อของมันเปิดออกได้ แซมตามเข้าไปข้างในมันมีทางแยก แซมสั่งให้บิ๊กกับคอสโมแยกไปอีกทาง ส่วนเขาจะไปเพียงลำพัง แซมตามจนทันริชาร์ดบริเวณทางลาด แซมลื่นจนเป็นเหตุให้ปืนหลุดมือ และมันก็ไหลไปตามน้ำจนถึงริชาร์ด เขาเก็บมันขึ้นมาถือไว้และจ่อไปที่แซม ริชาร์ดบอกแซมว่าเขาไม่ได้ฆ่าเมียของเขา และก็หนีต่อไป มันก็ช่วยถ่วงเวลาได้เพียงชั่วครู่ แซมควักปืนอีกกระบอกออกมาแล้วก็ออกตามต่อ ริชาร์ดหนีมาจนปลายสุดของท่อ มันก็คือเขื่อนขนาดใหญ่และสูงมาก แซมตามมาทันและสั่งให้เขามอบตัว แต่ริชาร์ดตัดสินใจกระโดดลงไป ทุกคนคิดว่าเขาต้องตาย ยกเว้นแซมคนเดียว เขาสั่งปิดการระบายน้ำแล้วสั่งตามหาจนกว่าจะเจอตัว ริชาร์ดที่ยังไม่ตายเขารอดมาได้และขึ้นฝั่ง เขาเข้าไปซ่อนตัวในป่าตลอดทั้งคืน ส่วนแซมและทีมงานหลังจากที่ได้สั่งการให้ท้องที่ออกค้นหาต่อแล้ว ก็บินกลับ ริชาร์ดหลบหนีและนอนหลับอยู่ในป่าตลอดคืน เขาฝันถึงเหตุการณ์ที่ทำให้เฮเลนตาย ริชาร์ดแปลงโฉมอีกครั้งด้วยการย้อมผมแล้วเดินไปตามถนน มีสาวใจดีจอดรถรับ และดูเธอจะไม่รู้จักเขา เขาจึงขึ้นรถมาด้วย คอสโมรายงานว่าเจอตัวโคฟแลนด์แล้ว รุ่งขึ้นทีมของแซมก็เข้าจับกุมโดยปลอมเป็นพวกขี้เมา ช่างซ่อมท่อหรือแม้แต่เจ้าหน้าที่เก็บขยะป้าย US Marshal ถูกดึงออกแล้วบุกเข้าทำการจับกุมโคฟแลนด์ไหวตัวทันมันจับนิวแมนเป็นตัวประกันโคฟแลนด์ถอยไปจนชิดผนังเรียกร้องรถหนึ่งคันและน้ำมันเต็มถังแซมค่อยๆเดินไปตามเสียงจนเขาเห็นตัวของโคฟแลนด์แล้วยื่นปืนออกไปวิสามัญโคฟแลนด์ทำเอานิวแมนถึงกับหูดับริชาร์ดมาจนถึงในเมืองรถตำรวจวิ่งผ่านไปโดยไม่สงสัยริชาร์ดโทรหาวอเตอร์ทนายของเขาเพื่อขอความช่วยเหลือเรื่องเงินวอเตอร์ไม่ช่วยแต่แนะนำให้เข้ามอบตัวซะวอเตอร์ถามว่าริชาร์ดอยู่ที่ไหนเขาจะไปรับริชาร์ดบอกว่าอยู่ที่เซนต์หลุยทีมของแซมดักฟังโทรศัพท์ของวอเตอร์ที่ริชาร์ดโทรมาพวกเขาฟังอย่างละเอียดและวิเคราะห์จนรู้ว่าริชาร์ดตอนนี้อยู่ใกล้ๆเขานี่เองริชาร์ดมาดักรอชาลีเพื่อนของเขาที่บริเวณที่พักรถของหมอชาลีจอดติดไฟแดงริชาร์ดจึงเข้าไปขอเงินสดท่าทางของหมอชาลีดีใจมากและเป็นห่วงริชาร์ดชาลีพยายามถามว่าพักที่ไหนรถตำรวจที่จอดอยู่ข้างหลังก็บีบแตรใส่เพราะไฟเขียวแล้วชาลีจึงต้องออกรถและริชาร์ดก็รีบเดินหนีไปแซมเรียกตำรวจชิคาโกมาให้ข้อมูลริชาร์ดเคลลี่ฟันธงว่าริชาร์ดต้องการเงินเพราะเฮเลนรวยกว่าเคลลี่เรียกประชุมตำรวจชิคาโกและแจกใบปลิวเพื่อออกตามล่าตัวริชาร์ดเขายอมสละวิสกี้เก่าแก่ที่เก็บเอาไว้เพื่อเป็นรางวัลริชาร์ดมาที่โรงพยาบาลคุกเคาน์ตี้เขาเดินไปแผนกอวัยวะเทียมเข้าไปในห้องเก็บแขนและขาเทียมแล้วเดินสำรวจรอบๆโดยไม่มีใครสงสัยจากนั้นมาที่ห้องพักพนักงานทำความสะอาดแล้วขโมยบัตรพนักงานของเจ้าหน้าที่คนหนึ่งมาแซมสอบปากคำคนใกล้ตัวริชาร์ดโดยเริ่มจากชาลีชาลีบอกแซมไปตามตรงว่าเขากับริชาร์ดเรียนมารุ่นเดียวกันและเพิ่งเจอกันเมื่อเช้านี้ชาลีให้เงินสดไปนิดหน่อยชาลีบอกกับแซมว่าเขาเชื่อว่าริชาร์ดเป็นผู้บริสุทธิ์ริชาร์ดเป็นคนฉลาดตำรวจจะไม่มีทางจับเขาได้รวมถึงคนใกล้ตัวอีกหลายคนที่ถูกสอบทุกคนเชื่อว่าเขาจะไม่มีทางทำแบบนั้นริชาร์ดหาซื้อชุดพนักงานทำความสะอาดถ่ายรูปตัวเองเพื่อทำบัตรพนักงานขึ้นมาและหาข้อมูลเกี่ยวกับชนิดของแขนเทียมแซมเอะใจบางอย่างเขามาที่เกิดเหตุพร้อมกับคอสโมเพื่อตรวจดูทุกอย่างด้วยตาของตัวเองริชาร์ดสะดุ้งตื่นเพราะมีเสียงดังที่ด้านนอกเมื่อมองออกไปเห็นตำรวจมากันหลายคนและล้อมที่นี่ไว้แซมคิดว่าเขาคงจะเกมแล้วแต่มันก็ไม่ใช่อย่างที่เขาคิดตำรวจมาจับลูกชายเจ้าของบ้านด้วยข้อหามอมยาเด็กอายุ 12 และขายผงขาวริชาร์ดถอนหายใจด้วยความโล่งอกพอถึงตอนกลางคืนริชาร์ดในชุดภารโรงก็มาที่โรงพยาบาลคุกเคาน์ตี้ขณะนั้นมีเหตุรถบัสนักเรียนพลิกคว่ำจึงมีเด็กถูกส่งตัวมารักษาที่นี่จำนวนมากริชาร์ดมาจนถึงแลบอวัยวะเทียมเขาแจ้งเจ้าหน้าที่ซึ่งมีอยู่คนเดียวว่ามาทำความสะอาดมู่ลี่แล้วก็แอบเปิดคอมเพื่อหาข้อมูลของผู้เข้ารับแขนเทียมริชาร์ดหาจนพบ5คนสุดท้ายที่เขาคิดว่าใช่แล้วก็สั่งปริ้นออกมาเลแลนด์ลูกเจ้าของบ้านยอมบอกเคลลี่ทุกอย่างเกี่ยวกับริชาร์ดที่มาพักที่บ้านแม่ของเขาด้านหน้าโรงพยาบาลกำลังวุ่นวายเพราะเจ้าหน้าที่ไม่พอมีเด็กได้รับบาดเจ็บเข้ารับการรักษาจำนวนมากหมอแอนเห็นริชาร์ดใส่ชุดภารโรงและยืนว่างๆอยู่เธอจึงวานให้เขาเข็นเตียงเด็กชายไปยังห้องตรวจโรค2ริชาร์ดจึงเข็นเด็กไประหว่างทางเขาหยิบฟิล์มเอ็กซเรย์ขึ้นมาดูพร้อมกับถามอาการของเด็กน้อยโจเอลหมอแอนเห็นตอนนี้พอดีเมื่อเข้าลิฟต์ริชาร์ดก็แก้คำวินิจฉัยของหมอเขาเซ็นชื่อในฐานะหมอเจ้าของไข้แล้วนำเด็กส่งต่อให้พยาบาลหมอแอนเดินมาดูเด็กน้อยโจเอลที่เธอให้ริชาร์ดมาส่งแต่ก็ไม่มีหมอแอนจับได้ว่าริชาร์ดใช้บัตรปลอมเธอเรียกรปภ.ทำให้ริชาร์ดต้องรีบหนีออกมา แซมไปค้นที่พักริชาร์ดจนรู้ว่าเขาทำบัตรปลอมของโรงพยาบาล จึงรีบนำกำลังมา แซมได้พบกับหมอแอน เธอเล่าให้แซมฟังเรื่องที่ริชาร์ดเปลี่ยนคำสั่งของหมอ และทำให้สามารถช่วยชีวิตเด็กคนนั้นไว้ได้ คอสโมบอกแซมว่าที่นี่มีตำรวจเยอะ ริชาร์ดคงไม่โง่มาที่นี่หรอก ทันทีที่พูดจบ มีชายแขนด้วนเดินแทรกระหว่างกลางทั้งสองคน แซมนึกบางอย่างออกเขาเดินไปด้านใน และขอคุยกับเจ้าหน้าที่ห้องอวัยวะเทียม ริชาร์ดโทรไปตามเบอร์ที่ได้มาจากโรงพยาบาล บางคนก็ตายไปแล้ว มีคนหนึ่งชื่อไคลเขาติดคุกอยู่ด้วยข้อหาปล้น ทางด้านแซมเขาก็สั่งให้เจ้าหน้าที่ค้นประวัติคนไข้ที่เคยรับแขนเทียม จนกระทั่งพบชื่อของไคลที่กำลังติดคุกอยู่ในข้อหาปล้น ริชาร์ดมาขอเยี่ยมไคลที่คุก ในขณะที่เขาขึ้นลิฟต์แซมก็มาถึงด้านล่าง ด้วยความที่ขี้เกียจรอลิฟต์แซมจึงเดินขึ้นบันไดไป ริชาร์ดแลกบัตรเข้าไปจนได้พบกับไคลเมื่อดูแล้วริชาร์ดแน่ใจว่าไม่ใช่ จึงรีบกลับลงด้านล่างโดยใช้บันไดเช่นกัน แซมเห็นและจำริชาร์ดได้ถึงแม้จะอยู่กันคนละฟากของบันได เขาวิ่งตามริชาร์ดไปทันที เมื่อลงมาด้านล่างคนเริ่มเยอะ การไล่ตามจึงลำบาก แซมบอกกลุ่มตำรวจว่าเขากำลังถูกไล่ตาม และขอให้ช่วยสกัด ตำรวจจึงช่วยกันจับแซม กว่าจะรู้ว่าเป็นพวกเดียวกันมันก็เสียเวลา แซมสั่งให้ปิดทางออก แต่ริชาร์ดก็ออกมาจนพ้นและติดแค่เท้า แซมยิงทันที แต่มันก็เป็นกระจกกันกระสุน ริชาร์ดจึงไม่เป็นอะไร ริชาร์ดออกมาด้านนอกอาคาร เขาหยิบหมวกสีเขียวมาใส่ แล้วก็เดินปะปนกับขบวนพาเหรดทำให้รอดไปได้ เหลือเพียงเบอร์เดียวที่ริชาร์ดต้องโทร ริชาร์ดลองโทรไปก็ไม่มีใครรับสาย เขาจึงลองไปตามที่อยู่นั้น ริชาร์ดเข้าไปในบ้านตามที่อยู่ เขาพบรูปคนคนหนึ่งที่ดูคุ้นตามาก เป็นอดีตตำรวจชื่อเฟเดริกไซ ริชาร์ดลองค้นข้าวของต่างๆ จนไปเจอแขนเทียม และมันยาวจนถึงหัวไหล่เหมือนที่เขาเคยดึงของโจรคนนั้นจนหลุด ริชาร์ดค้นต่อก็เจอรูปหมอเลนส์และดูทั้งคู่จะสนิทกัน ริชาร์ดพบตั๋วชิงโชคของบริษัทเดฟลินแม็กเกเกอร์และรูปถ่ายที่เลนส์กับไซไปตกปลาด้วยกัน ริชาร์ดเริ่มปะติดปะต่อเรื่องราวทั้งหมด คนไข้ล่าสุดที่เขาผ่าตัดก็มีอาการเลือดไม่แข็งตัว และเป็นคนไข้ของหมอเลนส์ที่ใช้ทดลองยา RDU 90 มันเป็นยาทะลวงหลอดเลือด ขณะที่แซมนั่งฟังสรุปจากลูกน้อง มีโทรศัพท์เข้ามาจากริชาร์ดคิมเบิลเขารับสายและสั่งบันทึกเสียง แซมพูดถ่วงเวลาเพื่อหาพิกัด แต่มันก็ไม่จำเป็นเพราะริชาร์ดไม่วางสาย เขาวางโทรศัพท์ข้างเครื่องแล้วก็ออกไป ไม่กี่นาทีตำรวจก็มากันเกือบทั้งโรงพัก ตำรวจเก็บหลักฐานทุกอย่างรวมถึงแขนเทียม และรูปถ่ายของไซที่ดูเหมือนจงใจทิ้งไว้ ไซกลับมาที่นี่พอดี แซมสอบถามจึงรู้จากปากไซเองว่า เขาทำงานรักษาความปลอดภัยให้กับผู้บริหารระดับสูงของบริษัทเดฟลินแม็กเกเกอร์ จากนั้นแซมสั่งให้จับตาดูไซและสืบประวัติคนในรูปที่ถ่ายคู่กับไซทั้งหมด ริชาร์ดโทรหาชาลีและบอกว่าเลนส์กับแม็กเกเกอร์ต้องการจะฆ่าเขา เพราะเลนส์กำลังทดลองยา RDU 90 และตัวริชาร์ดรู้ว่ามันมีผลทำให้ตับอักเสบ ชาลีบอกกับริชาร์ดว่าเลนส์ตายไปแล้วจากอุบัติเหตุทำให้ริชาร์ดถึงกับอึ้งไป ชาลีถามริชาร์ดต่อว่าเขามีวิธีพิสูจน์เรื่องนี้ไหม ริชาร์ดตอบว่ามีเขาสามารถพิสูจน์มันได้ ริชาร์ดให้ชาลีโทรหาโบนเจ้าหน้าที่คุมห้องเก็บเนื้อเยื่อว่าเขาต้องการความช่วยเหลือ หลังวางสายจากริชาร์ด ชาลีก็ต้องเจอแซมที่มาขอพบ แซมเอารูปไซส์ให้ดูและถามว่ารู้จักไหม ชาลีตอบอย่างไม่ลังเลว่าไม่เคยรู้จัก แซมให้ดูรูปของเลนส์ แซมลองถามชาลีว่าเขารู้จักเลนไหม ชาลีตอบว่าไม่เคยเห็นชายผู้นี้มาก่อนในชีวิต แซมนั่งอ่านหนังสือเกี่ยวกับยาชื่อโพรวาซิกที่วิจัยโดยบริษัทแมคเกเกอร์และพูดว่าบริษัทแมคเกเกอร์ขายยาได้ถึง 7,500 ล้านเหรียญเมื่อปีกลายที่แล้ว ลูกน้องของเขาเข้ามารายงานว่าในรูปถ่ายหลังจากขยายดู พบว่าเลนใส่เสื้อของโรงพยาบาลชิคาโกเมโมเรียล นิวแมนและบิ๊กไปที่โรงพยาบาลนั้นทันที ริชาร์ดมาหาโบนเพื่อขอตัวอย่างตับของคนไข้ที่รับการทดลองยา RDU 90 ของเมื่อวันที่ 21 มกราคม แต่ริชาร์ดไม่ได้เอามาตัวอย่างเดียว เขาแอบหยิบมันมาหลายตัวอย่าง ไซส์ที่ถูกตำรวจเฝ้าหน้าบ้านได้รับโทรศัพท์จากใครบางคน แล้วก็มีรถดับเพลิงวิ่งมาจอดที่หน้าบ้าน ไซส์เตรียมปืนแล้วใช้จังหวะนี้หนีออกมาจากบ้าน ริชาร์ดเอาเนื้อเยื่อทั้งหมดมาให้แคทตรวจ ผลออกมาว่าเป็นตับที่ปกติ มันไม่ใช่ตับของผู้ป่วยที่ตับอักเสบ ทั้งหมดมันเป็นเนื้อเยื่อตับเดียวกันอีกด้วยต่างหาก ริชาร์ดยิ้มอย่างมั่นใจว่าสิ่งที่เขาคิดนั้นถูกต้องแน่ๆ ว่าเลนคือคนบงการทุกอย่าง เพราะเลนเป็นผู้จดทะเบียน RDU 90 และริชาร์ดรู้ว่ามันมีผลข้างเคียง เขาก็เลยต้องการปิดปากริชาร์ดแต่ดันไปฆ่าผิดคน แต่ความคิดก็ต้องสะดุดเมื่อแคทบอกว่าเลนตายวันที่ 21 สิงหาคม และครึ่งหนึ่งของตัวอย่างก็ถูกอนุมัติเมื่อวันที่ 21 สิงหาคมเช่นเดียวกัน หมายความว่าต้องมีคนเอาเนื้อเยื่อเข้าไปเปลี่ยน คนที่เข้าห้องทดลองของเลนได้ก็ต้องเป็นหัวหน้าของเขาเท่านั้น ริชาร์ดถึงกับอึ้งไป เพราะเขารู้แล้วว่าใครเป็นหัวหน้าของเลน นิวแมนและบิ๊กมาสอบถามโบนเรื่องหมอเลน โดยมีสายตาของไซส์ที่แอบดูอยู่ หลังจากที่ได้คุยกับโบน นิวแมนก็โทรรายงานแซมว่าชาลีเป็นหัวหน้าของเลน ชาลีโกหกว่าเขาไม่รู้จักเลน ขณะที่คอสโมรายงานเรื่องเวลาที่เลนถูกรถชนตาย ก็มีรายงานประวัติการใช้โทรศัพท์เข้ามาว่าไซส์ไม่เคยโทรหาริชาร์ดเลย แต่ในคืนที่เกิดเหตุนั้นโทรศัพท์ในรถของริชาร์ดถูกโทรหาไซส์ตอนทุ่มครึ่ง แซมขอประวัติการจับกุมริชาร์ดมันเป็นเวลาทุ่มครึ่งเช่นกันไซส์มาเฝ้ารอริชาร์ดจนเจอตัว เขาตามริชาร์ดขึ้นไปบนรถไฟ ผู้ชายที่นั่งตรงข้ามคุ้นหน้าริชาร์ด เขาลุกออกไปแจ้งกับตำรวจรถไฟ จังหวะนั้นไซส์เข้ามาพอดี ไซส์ยิงตำรวจตาย ริชาร์ดดึงเบรกฉุกเฉิน ไซส์จึงเสียหลักและถลามาทางริชาร์ด เขาต่อยสวนไปและเข้าแย่งปืน ริชาร์ดเหนือกว่าเพราะแขนของเขามีสองข้าง ริชาร์ดแย่งปืนได้และใช้ฟาดหน้าจนไซส์สิ้นฤทธิ์ ริชาร์ดใช้กุญแจมือตำรวจล็อกไซส์ไว้แล้วก็รีบหนีออกมาตำรวจชิคาโกแห่กันมาที่นี่เพราะริชาร์ดต้องสงสัยว่าฆ่าตำรวจรถไฟ แซมก็เช่นเดียวกัน เขาเข้าใจเหตุการณ์ทั้งหมดและอ่านใจริชาร์ดออกว่าจะไปที่ไหน ชาลีขึ้นกล่าวปาฐกถาทันทีที่เห็นริชาร์ดเขาก็ตกใจจนพูดผิดๆถูกๆ ริชาร์ดเดินมาถึงหน้าเวทีและบอกทุกอย่างออกมาให้ทุกคนในงานได้ยิน เรื่องเปลี่ยนตัวอย่างเนื้อเยื่อเพื่อให้ผ่านการอนุมัติ ชาลีรีบหนีออกมา ทั้งสองต่อยกันจนออกมาที่ดาดฟ้า เฮลิคอปเตอร์รายงานว่าเห็นตัวริชาร์ด โลเซสติที่เกลียดริชาร์ดไฟเขียวให้ยิงได้ทันทีที่เห็นตัวริชาร์ดจึงโดนไล่ยิง แซมที่ตามขึ้นมารีบสั่งให้หยุดยิงเพราะตัวเขาก็อยู่บนนี้ด้วย ริชาร์ดและชาลีทะลุกระจกจนตกลงมา ริชาร์ดสลบอยู่บนหลังคาลิฟต์แต่ชาลีตกลงมาด้านใน ลิฟต์พาทั้งคู่ลงมาที่ชั้น 5 ซึ่งเป็นชั้นซักรีด แซมและคอสโมรีบตามลงมา เมื่อริชาร์ดฟื้นขึ้นก็ตามหาชาลีต่อ ห้องซักรีดกว้างใหญ่และมีผ้าจำนวนมาก แซมกับคอสโมแยกกันหา แซมตะโกนเสียงดังว่าให้ริชาร์ดมอบตัว เพราะตำรวจชิคาโกจะจับตายเขา เพราะคิดว่าริชาร์ดยิงตำรวจตายบนรถไฟ แซมเชื่อว่าริชาร์ดบริสุทธิ์ เขารู้เรื่องไซและชาลี ชาลียืมรถริชาร์ดไปในคืนนั้น มีกุญแจบ้านวางอยู่ในรถ บ้านจึงไม่มีรอยงัด แล้วใช้โทรศัพท์ในรถโทรหาไซ ชาลีย่องมาด้านหลังแล้วผลักท่อนเหล็กกระแทกใส่คอสโมจนเขาสลบ ชาลีหยิบปืนขึ้นมาและกำลังจะยิงแซม แต่ริชาร์ดใช้ท่อนเหล็กข่วนขาเขาจนล้มลง แล้วซ้ำที่หน้าอีกครั้งจนชาลีสิ้นฤทธิ์แซมหันมาเห็นภาพชาลีที่สลบและมีปืนในมือ ริชาร์ดมีท่อนเหล็กเขากำลังวางมันลง แซมก็เข้าใจทุกอย่างเขาลดปืนลง ริชาร์ดบอกกับแซมว่าชาลีฆ่าเฮเลน แซมตอบว่าเขารู้แล้วและดีใจที่เรื่องนี้มันจบเขาอยากจะพัก ไซและชาลีถูกจับ แซมพาตัวริชาร์ดใส่กุญแจมือเดินลงมา แต่หลังจากขึ้นรถแล้วเขาก็ปลดมันออกให้ หลังจากทุกอย่างคลี่คลาย เคลลี่และโรเซตติตำรวจชิคาโกก็น่าจ่อยไปเพราะจับผิดตัว แล้วหนังก็จบครับ